กูต้องการเลือดหัวของมึงเพื่อมาล้างอายที่มึงได้ทำกับกูไว้
เอาสิถ้าเกิดมึงต้องการเลือดหัว ข้ามศพทหารทัพน้อยใหญ่ของกูไปก่อนก็แล้วกัน ชนะเทวตะกองเฮ้ยฆ่ามันให้หมด
จ๋ามัน อ๋อ
ที่สงครามก่อน
หาดาวดี
ไม่ต้องหาแล้ว
เอาไม่หาสู้
ไอ้วอนตาย
สู้
ไปสู้
สู้เลย สู้มาใครจะสู้เล่นพี่เห็นดาวดีไหมดาวดีอยู่ไหนอะ
ไอ้ตะกองแล้ว
จ๋า
นี่งานศึกสงครามมึงมาทำอย่างนี้ เดี๋ยวมึงฆ่าตายหรอก
ดาวดีไปไหนอะ
ตะกองแล้วจัดการ เอา เข้ามา
ชเวมังยี ยืมกำลังทัพของหงสาวดี ซึ่งเป็นแผ่นดินแม่ และพระเจ้าลุงนราบดีเพื่อทำศึกสงคราม
เข้าสิวะ
ได้โปรดทรงพักก่อนพระเจ้าค่ะ
ชนะ เอาสิ บัดเวลานี้ กูเองแพ้ทัพมึงแล้วจะทำอะไรกับกูก็เชิญ
ขอเดชะ องค์ราชบุตร บัดนี้อย่าเพิ่งทำการประหัตประหารกันเลยพระเจ้าค่ะ ด้วยก่อนจะเดินทางมา องค์พระเหนือหัวมีคำสั่งไว้ว่า ขอให้จับเป็นไปขึ้นเฝ้าพุทธเจ้าค่ะ
ใช่พะยะ
องค์ราชบุตรแล้วลืมแล้วหรือพุทธเจ้าค่ะ
ชเวตะกอง คราวนี้กูถือมึงโชคดี แต่มึงคงไม่โชคดีตลอดไปหรอกเว้ย
คิดว่าเป็นน้องหัวหน้าแล้วมาผลักเหรอ?